มา
มาด้านใน เดิน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเรานะคะที่ Think Cafe at ราชพฤกษ์นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น อี พี แรกของช่องเราก็คือเพื่อนซี ยี่สิบ ปี
ปิ๊งดีใจด้วยเบลนะคะ
ก็ช่องนี้นะคะก็จะทำขึ้นเนี่ยเพื่อแบบพวกพูดคุยเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเมาท์มอยตามภาษา
คือเป็นเพื่อนกันมาแล้วกี่ปีได้
เกินอ่ะเกินยี่สิบ
เกินยี่สิบนะ แต่ว่าเราใช้ชื่อช่องว่าเพื่อนซียี่สิบปี
เพื่อนซียี่สิบปี
แล้วเดี๋ยวต่อๆไปเราก็อาจจะเรียนเชิญนะคะ
ใช่
เป็นเกสว่าเราเป็นเขาเป็นเพื่อนกันมาแล้วกี่ปีห้าปีสิบปียี่สิบปีเท่าเราไหม แต่เราเชื่อว่า หลายๆคนหลายๆคู่ที่เป็นเพื่อนกันอะ
อ่าใช่
ต้องมากกว่าเราอะมันต้องมีมากกว่ายี่สิบปีอะ
ไม่พอดีเรายังเด็กๆไงยังใสๆอะไรอย่างงี้
เออ
เออมาพิสูจน์ความซียี่สิบปี อี พี แรกของเรากัน
นั่นน่ะสิ
เข้าไปดูข้างใน
ว่าจะมีอะไรน่าสนใจเราไปเจอกันนะหิวข้าวแล้วว่า
อ่ะโอเค หิวมากอ่ะ ตอนนี้นะเราสองคนก็เข้ามาอยู่ภายในร้านติงคาเฟ่นะคะ ก็สำหรับร้านนี้ เขามีวิธีการสั่งคือสแกน คิว อาร์ code นะคะ
ใช่
อ่า สแกนเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นตามโต๊ะเลย แล้วก็จะขึ้นเมนูอาหาร มีของกิน มีขนม มีน้ำให้เลือก
ขอทดสอบความเป็นเพื่อนว่ายี่สิบปีที่ผ่านมา
ยี่สิบปี อ่า
มึงรู้จักกูจริงหรือเปล่า
หรือจะต้องเลิกคบกันภายในวันนี้ เดียจะสั่งอาหารให้เบลกิน แล้วก็เบลจะเป็นคนสั่งอาหารให้เดียกิน แล้วเรามาดูกัน
เครื่องดื่มด้วย
เออว่า
เรารู้แล้วเครื่องดื่ม
ว่าตอนมาส่ง
เรารู้แต่เครื่องดื่มแต่อาหารคือเดียเป็นคนที่กินยากมากทุกคนเว้ย
มึงจำผิดคนละ
ไม่เดียกินยากแหละแต่ว่าของที่เดียจะกินจริงๆคือต้องอร่อย คือต้องดี
อ่ะ แน่นอน ร้านนี้ใครเป็นคนเลือกก่อน
ใครวะ
อ้าว
<laughs> ครั้งแรกใครเลือกวะ
อีดี อ๋อครั้งแรกอีแพร
ครั้งแรกอีแพรเลือกเออ
เออใช่แต่พอมากินแล้วอร่อย
ใช่
ครั้งนี้ก็เลย อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูกันไง
เลือกมาร้านนี้ อ่ะงั้นเรา
ว่าเมนูร้านนี้มีอะไรแล้วก็เครื่องดื่มแต่เครื่องดื่มเขาน่ารักมากเลยนะคราวที่แล้วแบบมากินแบบ
ใช่
เฮ้ยมันมุ้งมิ้งเนี่ยมันมีความมุ้งมิ้งอ่ะ
อ่ะรู้แล้วเครื่องดื่มกูจะสั่งอะไรให้มึง
<laughs> เดี๋ยวกูจะดูดิมึงกูจะแดกอะไรกับของมึงได้บ้างแต่เราอ่ะแต่เบลอ่ะรู้
อ่า
เบลอ่ะรู้ว่าเดียชอบกินอะไร เออเอาแค่นี้ดีกว่า
ต้องรู้แหละ
ส่วนอาหารนี่ไม่รู้ว่าอาหารนี่ยากบอกเลย เพราะว่าเดียเป็นคนกินยากส่วนตัวที่เบลคิดนะว่าคือคือคือที่อยู่ด้วยกันมาที่รู้จักกันมาเดียเป็นคนที่กินยากแต่ถ้าเขากินได้แล้วเขาบอกอร่อยนั่นคืออร่อยจริงๆทุกคน
แล้วคือจะกินอยู่อย่างนั้นด้วย
แล้วเออแล้วนางก็สามารถกินวนอยู่อย่างนั้นเว้ย
เออ
เหมือนเหมือนอะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะทุกคนกินกี่วันกินติดต่อกันได้กี่วัน
สองอาทิตย์
สามารถจ้างนางไปรีวิวได้นะ
เออกินทุกวันสองอาทิตย์
อ่ะปลาทูอย่างเงี้ยนางชอบ
ขอบคุณมากเพื่อน
เออ <laughs> ที่ก้างติดคออันนี้เดี๋ยวเราค่อยเล่ากันไปใน อี พี ต่อไปว่าความโง่ของคนที่แบบกินปลาทูแล้วก้างติดคอแม่งเป็นไงเว้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นๆอันนี้ซีกัน
อ๋อโทษโทษโทษ
ไม่ได้มาแทงกันเพื่อนใจเย็น
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากเอ่อเมนูอาหารก่อน
อ่ะเมนูอาหาร
นะอันนี้เราสั่งแล้วมันสามารถไปที่นู่นได้เลยไหม
ใช่สั่งแล้วเขาก็จะเด้งไปเลขโต๊ะเราจะไปขึ้นที่นู่นเลย
โอเคอะไรอ่ะคือยากนะอาหารนะบอกเลยยากมาก
สั่งน้ำก่อนเลยอ่ะเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบ
ยาก
ๆแล้วอ่ะเห็นที่ตัวเองอยากกินละหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
อ๋อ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 
อะไรวะ
อ่ะสั่งน้ำละ
ยังไม่ได้แล้วไม่ได้ละเพื่อนวันนี้เพื่อนหิวข้าวหรือเพื่อนหิวหิวอะไรอ่ะ
ใส่ตะกร้า ไม่บอกอย่าหลอกถาม
<laughs> ตกลงหิวข้าว
ไม่ไม่รู้
<laughs> กินอะไรวะ
กูกินง่ายที่สุดในสามโลกแล้ว
ไม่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 ใช่มึง
เมื่อกี้มึงเพิ่งบอกกูกินยาก
ไม่ไม่หลากหลายสไตล์แต่คือคือแม่งถ้าแดกไม่ได้คือมึงไม่แดกอ่ะแล้วแบบ
เอาคนเราจะเอาอะไรเข้าปากก็ต้องเลือกที่มันไอ้นี่สิ
นึกออกปะ พิซซ่ามึงกินปะวะ
ไม่บอกมึงหรอก
อันนี้เอาเอาที่เราอยากให้เพื่อนเรากินดีกว่าวะ
เมื่อกี้มันพูดมามันจะกินข้าวมันต้องอยู่โซนๆนี้แหละ
<laughs> อาจจะไม่ก็ได้นะคือดูวนไปวนมาก็เอออันนี้ก็อร่อยอันนู้นก็น่าจะอร่อยอะไรเงี้ยนางน่านางน่าจะกินประมาณนี้ได้อ่ะเม
มันต้องอยู่โซนๆนี้แหละ คือคือสั่งมาบอกก่อนนะว่ายังไงก็ต้องกินนะต่อให้ไม่ถูกใจอ่ะ
เมนูนี้เราสั่ง <laughs> จริงเหรอเดี๋ยวกันนะ
มึงยี่สิบปีที่ผ่านมา
กดดันน่ะ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเราต้องให้คะแนนความรู้ใจของอีกฝ่ายด้วยนะห้ามโกงนะเว้ยแบบถูกใจแต่ทำเป็นอีอย่างนี้ไม่เอานะ
อ่ะให้ไปสั่งแล้วสั่งสั่งคือไม่เสียเวลาเพราะเราหิวมากทุกคนบอกเลยเราสั่งแล้วเราก็สั่ง
อันนี้ละกัน
ทุกคนอย่ามาลุ้นน่ะจริงคือแบบเมนูนี้แม่งลุ้นน่ะมีมีแบบอาหารที่เรากินแล้วเราแพ้อะไรอย่างเงี้ยตกมแพ้อะไรเอาละเอาละ
อ่ะ เอา มึงแพ้แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์แล้วอะไรอีกอาหารเอาอาหาร
เริ่มแดกยากขึ้นมาละ
<laughs> เนี่ยพอถามแล้วตอบไม่ได้คืออะไรวะ
เออว่ะสั่งที่แม่งปลาหมึกอ่ะอ่ะอ่ะเห็นไหมกูได้ไปต่อ
ตกมแพ้ปลาหมึกทุกคนคือกินไม่ได้เว้ยคือเคยกินปลาหมึกแล้วแบบบวมทันทีตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยรู้ว่าเราแม่งแพ้ปลาหมึกแบบ
เหนื่อยจริง มึงมึงไม่ได้แพ้มึงอ้วน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ใครมันจะอยู่ดีๆแม่งไอ้เหี้ย
อ๋อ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 
กินปลาหมึกปุ๊บมึงอ้วนที่ตาอ้วนที่ปากบ้าเปล่า
อ่าอ่าอ่า อ่ะโอเค เลือกละ อย่าแอบดู
กูจะได้แดกอะไรวะ
กินไม่ได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ต้องกินบอกเลย
ไม่
เจ็บแค้นเคืองอะไรกันมาก็ตอนนี้แหละเฮ้ยอันนี้น่ากินน่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้กู
อ๋อเออเออเออ
คือไอ้เออหรือว่าไอ้ที่มึงอยากกินแล้วถ้ามันอร่อยกูก็กินได้นะก็ได้อยู่นะ
ไม่ ไม่มีการสลับกัน
แล้วจะดตมจะได้กินอะไรอ่ะ
เรียบร้อยสั่งเลย สั่งแล้วจ้ะ โอ้โห กูไม่ต้องลุ้นละ กูเห็นมาแต่ไกลเลย
<laughs> อะไรวะ
เนี่ย
มาแล้วทุกคน
อืม คืออันเนี้ยไม่เรียกรู้ใจ อันเนี้ยเรียกสิ้นคิด ครั้งที่แล้วมากินคือเราสั่งชาเขียวร้อน พอมาครั้งนี้มันสั่งอันเดิมให้เรากินเว้ย ซึ่งเราชวนมันมาร้านนี้วันนี้ เพราะเราบอกมันว่าเราอยากกินชา ไอตัวชาอะไรวะ
ชาดอกไอชามะนาว
เออ อยากกินชามะนาวของที่นี่ เพราะว่าวันนั้นเพื่อนอีกคนสั่งแล้วเราชิมคือดีมาก เราอุตส่าห์พูดแล้วนะว่าเราอยากกินชามะนาวอ่ะ
เอ้ยลืม
แล้วดูมันดิ
ลืมลืมลืม
เนี่ย มิตรภาพ ยี่สิบ ปีแม่งวัดอะไรไม่ได้จริงๆ จริงๆ
ไม่ใช่ตั้งใจอยากได้เพื่อนแบบกินร้อนๆก่อนนอนอะไรอย่างงี้ไง
เอ้ย อย่า มึงไม่ได้สนใจกูเลย
ลืมจริงเออแต่แต่นางบอกอยู่
เนี่ย มึงเป็นต่อด้วยนะ
ชามะนาวปะวะ
ชามะนาวใช่
เออแต่อันนี้ก็อร่อยจริงคือชาเขาแบบ
เออ แต่อร่อย
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวแบบเออแบบเข้มข้นอ่ะ
จริงๆอ่ะที่แบบ ไม่เหมือนกับทั่วๆไปแล้วกลิ่นกลิ่น
คือติดลิ้นน่ะ ชาติดลิ้นน่ะ ชอบแบบเนี้ย
ใช่คือเราจะชอบชาเขียวเหมือนกัน
คือเอาจริงๆ ถ้าเราไม่ได้อยากกินชามะนาวมาก่อน เราก็จะสั่งอันนี้แหละ แต่อันเนี้ยเอาคะแนนติดลบไป เพราะว่าเราอ่ะเฉลยไปก่อนที่จะมากินอีก
เออลืมได้ไงวะ
ว่าเราอยากกินอะไร เพราะงั้นเนี่ยสั่งเครื่องดื่มให้เราเนี่ยเอาไปสองคะแนน
เศร้า
คะแนนสองคะแนนนี่ให้เพราะมิตรภาพด้วย ไม่สมควรจะได้คะแนนเลย จริงๆ ไม่ควรได้แม้แต่คะแนนเดียว
ต้องรออาหารว่าจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยหรอ
กินอาหารว่างไปก่อน
ว่างมากอาจารย์เปล่า
อ่ะ อาหารว่าง อ่ะ มาละ อันนี้คือเราสั่งให้นาง
เอาจริงดิ
อ่ะ เอ๊ะหรือว่าควรจะเพิ่มคะแนนใจตรงกันเข้าไปวะ อันนี้คือไม่รู้กันนะ
คืออะไรนะคืออะไรนะ
ไม่คืออะไรเลยคือครั้งที่แล้วเว้ย
คืออะไรนะ
เราสั่งชาเขียวกินใช่ปะ แล้วนางก็พยายามจะแย่งเรากินให้ได้เว้ย เราก็บอกจะบ้าเหรอโควิด จะมากินแก้วเดียวกันได้ยังไง นางก็ไม่ถือจะกิน
ไม่สนใจถุยน้ำลายก็กิน
เออถุงได้แล้วนะ นางก็ยังจะกินเว้ย เราก็เลยทำไงรู้ปะ เหลือก้นแก้วไว้ให้นาง เออ แล้วนางก็บอกอร่อย ครั้งนี้มาเราก็เลยคิดไว้แล้วว่าเราจะสั่งอันนี้ให้นางกิน
แต่มันอร่อยจริงๆทุกคนเอิมติดลิ้นนะ
กี่คะแนน พูดมา
แต่วันนี้ไม่ได้อยากกินร้อนใน
เอาแหมก็อยากให้เพื่อนกินอะไรร้อนๆก่อนนอนไง
โอ้ยเนาะ
อ่ะ กี่คะแนนเพื่อน
เต็มเท่าไหร่วะ
เต็มสิบไง
เต็มสิบเหรอ อ่ะความห่วงใยให้สอง ความรู้ใจให้สาม เอาไปห้าเลยเอา
ครึ่งเดียว
โอ้โห แล้วมึงให้กูสองอ่ะ
มึงไม่รู้เลยขนาดกูบอกมึงไปแล้วว่ากูจะสั่งอะไรอ่ะ
ขนาดรู้ล่วงหน้า
มึงสมควรติดลบสองด้วยจริงมึงไม่ควรได้คะแนน
คอแห้งทุกคน ขออนุญาต
เออ แต่คือสำหรับรสชาติชาเราสิบ
อ่ะชามันดีจริงๆ
ชอบชาเขียวที่นี่มาก
อืม
ที่ไม่ด่านางมากมายเพราะว่ามันอร่อยเราก็ชอบอ่ะ
อร่อยจริงนะทุกคน
เออ
คือครั้งที่แล้วเราก็กินเมนูเป็นมัทฉะที่ใส่นมอ่ะ
ไม่ประเด็นคือนางสั่ง
ก็อร่อย
มัทฉะเย็นมาเว้ยพอเห็นเราสั่งร้อนใช่ปะ
เออเราสั่งเย็น แล้วร้อนมันน่าทานมากทุกคน
ก็จะมาแย่งเราอีกงี้แล้วดูความน่ากินดิของเราของนาง
เออไม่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 นี่กินง่ายๆกินตามสภาพ
ดูกัน กินดิ
ไม่คือความเรื่องมากของมึงอ่ะ
เรื่องมากห่าอะไรมึงก็สิต้องคนกูมายังไงกูก็กินอย่างนั้นด้วยเนี่ย
มันไม่ได้เขาใส่นมมาไม่ใช่หรอ อันนี้คือนมไม่ใช่หรอ
แน่ แล้วมึงเอามึงมาหยิบของกูทำไมเนี่ย
<laughs> ก็อันนี้มันก็มันคือนมกูก็ให้มึงดูว่านะมันคือนมไง
เนี่ยเนี่ยมึงมันเป็นคนอย่างนี้ไง
อืม อร่อยจริง
แม่กูกินมาแล้วกูอร่อยเออ
ลองมาลองได้ทุกคน อ่ะเมนูต่อ
ต้องมาลองนะ
เมนูต่อไปก็คือ
ติงคาเฟ่
เมนูอาหาร อ่ะ อันนี้เราสั่งมาให้แล้วสั่งมาให้ตากล้องแต่เราให้ดูว่าชา
เด้
ชาที่นางอยากกินคืออันนี้เว้ย
ดูดี
คืออันนี้เว้ย
ดีมากอ่ะ
คือที่นางอยากกิน อ่ะ เดี๋ยวไปใกล้ๆให้ดู
เขาทำน้ำแข็งเป็นแบบ ชามะนาวด้วยอ่ะใช่
ใช่ปะวะ นี่นี่นี่อ่ะ
เนี่ย
เมนูนี้เว้ย
เราบอกว่าเราอยากกินอันนี้ แล้วเสร็จเหมือน
ขออนุญาตเลีย
เนี่ยเป็นคนอย่างนี้ไง
บอกว่าไอ้น้ำแข็งก้อนนี้ก็คือชามะนาว
ใช่
เออ
เนี่ยเห็นปะ
แล้วน้ำนางก็แบบชงมาแบบ
น้ำมันเป็นชามะนาวอ่ะเหมือนเบิ้ลเบิ้ลอ่ะดูดิเนี่ยน้ำแข็งเป็นก้อนเนี่ยเห็นปะ
อ๋ออ่ะชิมชิมชิม
ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
เนี่ยอย่าเอานิสัยตัวเองมาใช้ ไม่อยากกินชามะนาว ไม่อยากกินชามะนาวอ่ะ
อ่ะ
กินชาเขียว แล้วมองชามะนาว
อืม เออ กินได้เดี๋ยวมองชามะนาว คืออะไรก่อน
ควรสิ้นสุด ระยะเวลา
ไม่ไม่
ยี่สิบ ปีวันนี้แหละอ่ะกูรอดูอาหาร ให้โอกาส
หุยจะเป็นอาหารเป็นอะไรที่เครียดมากมองตรง
นี่ไงถ้ารู้ใจมันก็ไม่เครียดไง
คืออย่างที่บอกอะว่าเดียแบบ กินยาก
กูกินง่าย
แต่ก็กินได้
กูกินง่ายมากเลยเพื่อน
ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ ก็เลือกอ่ะ
อื ม
ประมาณเลือกเลือกอ่ะ
ไม่ก็คือถ้าสมมติว่าเลือกร้านแล้วอะก็คือในร้านนั้นอะไรก็ได้อย่างเงี้ย เออก็เหมือนกับแบบร้านนี้อร่อยอะไรเงี้ยสั่งอะไรก็คือกินได้ เดี๋ยวมาแล้วจ้า
เอาธรรมชาติ <laughs> เอามาทุกคนมาแล้ว มาแล้ว
ป้าบอุ้ยวางถูกคนด้วยจ้ะ
โอ้ย
นะ <laughs> ได้ไหมอะ
เอาขอชื่อเมนูค่ะ ขอชื่อเมนู
ไข่ลาวาหมู หมูดำอ่ะ
หมูคุโรบุตะ
เขาเขียนหมูดำอ่ะ
หมูดำคุโรบุตะแหละ
เออใช่แหละ
ไข่ข้นลาวาหมูดำคุโรบุตะ
เออ
กับ สปาเกตตี้แซลมอนละกัน <laughs> เพื่อนคือเรามองว่าเพื่อนเราอ่ะชอบกินแซลมอนด้วย
แต่คืออันนั้นมันกรณีที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไง
เออ ก็เดี๋ยว เอ้ย มันชิมก่อนมันอาจจะเผ็ด
ดูสีแล้วไม่น่าจะเผ็ด
มันคล้ายๆแบบคาโบนาร่าป่ะ อ่ะให้โชว์ให้ทุกคนดู
อ่ะ
อันนี้คือที่เบียร์สั่งให้เรานะ เฮ้ยเราชอบเราชอบ
น่ากินมากอ่ะ
เราชอบ
แน่นอน
เพราะเราเป็นคนที่ไม่กินเนื้อแล้วเราก็ไม่กินปลาหมึก
เนี่ย ถูกแดกยากแล้วว่าคนอื่นกินยากว้ายคนชอบเดียว
ผมผมกินชาเขียวอ่ะแป๊บนึง
ต้องชิมก่อนแหละ
อ่ะชิมมาเดี๋ยวเราชิมให้ทุกคนดู
เราก็จะรีวิวกันไปตามตรงอะนะ
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ คือไม่ใช่หรอกทุกคนหิวมาก
อื้อหือ
มา
ได้ว่ะได้อยู่แต่ทีเนี้ย
อืม
แซลมอนน่ะ
อืม
ไม่มีซีฟู้ดไง
อืมอร่อย
อร่อยแต่หยิบเครื่องปรุงแล้ว
เราจะอืมอืมอืมน้ำแก้เผ็ดเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ด
สปาเกตตี้ เล็กจริงป่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดอันนี้เผ็ดยังไงอ่ะขอชิมหน่อย
เนี่ยมึงอย่างเงี้ยเห็นไหม
หมูนุ่มมากทุกคน อร่อย
นี่ไงแต่มึงแม่งไม่ได้รู้ใจเพื่อนเลยไง
อืมก็อร่อยนะ เอ้ยอย่าโอ้โหอย่าเพิ่งใส่ดิ
มึงยังไม่ชิม คุณหน้ากูจืดหรือว่ายังไงสั่งอันนี้ให้กูเนี่ยนะ
ไม่เห็นว่านางเป็นคนที่แบบชอบกินแซลมอน
แล้วดู ผัก มึงจะเห็นว่ามีแซลมอนอย่างเดียวแล้วสั่งให้เพื่อนไม่ได้นะเว้ย
แล้วก็แบบเออคิดว่าเมนูนี้มันน่าจะ work
มันอร่อยตรงแบบ
อืม อืม
ครีมซอสอ่ะมันอร่อยตรงครีมซอสอ่ะ
อืมครีมซอสอร่อยมาก
เออ
เส้นก็แบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เส้นดีอ่ะ
เส้นดีอ่ะมันกำลังดีมันไม่แข็ง
ไม่แข็งอ่ะ
มันไม่ไม่นิ่มเกินไปไม่เละมันกรุบ
อืมแล้วก็ไม่เละอ่ะ เออ
มันไม่ไม่ได้แบบเชิงกรุบกรุบอย่างนั้นนะมันก็โอเคอ่ะ
เออก็ได้อ่ะอ่ะมึงให้กูกี่คะแนนที่สั่งให้เนี่ย
ได้เลย อันนี้คือเป็นเมนูที่แม่งธรรมดามาก
กี่คะแนน
เมนูข้าวเหรอเมื่อกี้เราให้ห้าไปแล้วป่ะอืมถ้าให้อีกห้าก็เต็มสิบเลยนะ
ไม่ใช่น้ำก็ส่วนน้ำข้าวก็ส่วนข้าวดิ
อ๋อ
เฮ้ยแซลมอนดี
น่ะ
แซลมอนสดอ่ะ
เนี่ย
แบบไม่ต้องมีซีฟู้ดก็ได้อาหารเขาอร่อยแต่ความรู้ใจไม่มี
ห้าแล้วกัน
แค่นั้นเองห้า
อืม
ข้าวห้าน้ำห้าเป็นสิบอาหารเนี่ยไม่ถูกใจแต่ถูกปากเอาไปสี่คะแนน
โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ
ก็มันไม่ถูกใจอ่ะไม่ชอบกินสปาเกตตี้ไม่รู้เหรอ
อืม
ไปกินข้าวด้วยกันมึงเคยเห็นกูสั่งสปาเกตตี้ป่ะอ่ะนึกนึก นึกตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
มีมีมี
เมื่อไหร่
มี
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ มึงนึกดีๆ สปาเกตตี้กับยำวุ้นเส้น คนละอัน แล้วในเมนูมียำวุ้นเส้นด้วย
จริงเหรอ
เออ ถ้ามึงสั่งยำวุ้นเส้นมาคือมึงชนะเลิศแล้วอะ
จริงอ่ะไอ้ไม่แต่เรียเป็นคนที่แบบ พวกยำยำพวกเผ็ด
เออ แล้วดูมันสั่งเดแล้วพอถามทำไมให้สี่คะแนน
ๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบให้เพื่อนกินดีๆไงทุกคน
ไม่กูบอกให้รู้ใจไหมแล้วให้สั่งไม่ใช่ว่าแบบ
มันมีแบบ แซลมอน เพราะว่านางชอบกินแซลมอน
ก็นี่ไงกูให้สองคะแนนค่าแซลมอน
โอ้โห
สองคะแนนสำหรับแซลมอน น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่มี
ใจร้ายอ่ะเนี่ยแล้วนางเป็นคนเรื่องมาก เรื่องมาก คราวที่เราไปกินอะไรนะคราวที่เราไปกิน อาหารทะเล
อืม
แล้วยังไงต่อ แล้วหอยแครงที่นางสั่งเว้ย หอยแครงตอนมาน่ะ มันมันเป็นจานจานประมาณนี้เนาะ หอยแครงเนาะ
อืมอืมอืมใช่
แล้วก็แบบเลือดเลยเว้ย มาแบบเลือดเลยอ่ะ
คือตอนสั่งอ่ะ เราก็บอกเขาแล้วว่าเราเอา
อืม
สุกไม่เลือด แต่ไม่แข็ง
อืม
เขาก็โอเคจดเรียบร้อยมาส่ง โอ้โห แกะออกมาคือเลือดหยดติ้งติ้งติ้งเลย เราก็แบบเรียกเขามาบอกเออพี่ลวกเพิ่มให้หน่อย
อืม
มันเนี่ยมันยังเป็นเลือดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาแบบไม่เลือด
อืม
อ่ะเสร็จเขาก็ถือกลับไปได้ค่ะได้ได้ ถือไปลวกปุ๊บเอามาวางให้เราใหม่
อ่ะครั้งที่หนึ่ง
เราก็แงะออกมา อื้อหือ เลือดเต็มฝาเลย เราก็แบบ
อันนี้คือกลับไปลวกแล้วเอากลับมาครั้งที่หนึ่ง
ใช่
อืม
เราก็แบบมันเลือดอะมันกินไม่ได้อะ
อืม
เออ เราก็บอกว่า เอาแค่สุกอะแบบถ้าน้ำร้อนๆอะลงไปก็คือมันก็ไม่เลือดแล้วไง เราก็เรียกเขามาบอกพี่เนี่ย
อืม
มันยังเป็นเลือดอยู่เลย หนูไม่เอาเลือด
อืม
เขาเอาไปลวกอีกรอบหนึ่ง
แดกได้ปะ
เสร็จปั๊บ เอากลับมา คราวเนี้ยไม่มีเลือดเลย ไม่มีรสชาติด้วย <laughs> หอยแม่งคือจืดมากอ่ะ
คือรอบสองใช่ปะ
เออ
นี่คือรอบสอง
อ่ะก็คือลวกสามรอบอ่ะ
สรุปคือลวกวันนั้นคือลวก
สามรอบ
หอย หอยแครงสามรอบ
เออ แล้วคือรสชาติไม่มีเลย
ซึ่ง แค่รอบสองแม่งก็ไม่แดกแล้วว่ะ
ซึ่งไม่ได้กินไง
แล้วก็คือ พอมารอบสามแล้วก็เห็นแล้วล่ะ ไม่ไม่น่าจะแดกต่อแล้วล่ะ
สีแม่งจืดมาเลยอ่ะ แต่เราก็ยังมีความหวังไงว่าแบบ เออ รสชาติแม่งอาจจะได้เราอย่าดูแค่รูปร่างไง
อืม เราจะไม่บอกนะว่าร้านไหน
เออ เราจะไม่บอก
ใช่ มื้อนั้นกินกันกี่คนวะ
แล้วเราก็จะไม่ไปอีก
มื้อนั้นกินกันทั้งหมดเก้าคน
เออ ใช่เก้าคน
สามเมนูหนึ่ง
ปูไข่นมสด
ปูผัดพริก ปูผัดพริก
อ๋อ ปูผัดพริกเหลือง
เออ อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ปูปูก้อนเนื้อปูก้อนเนื้อปูก้อนผัดพริกเหลือง
มันมาเป็นปูก้อนเลยเนื้อปูก้อนอืม อืม
ซึ่งกูก็ไม่ได้กิน พอเรามาเราเราจะสั่งใช่ป่ะ ทุกคนก็บอก เอ้ย มึงอย่าสั่ง ว่าทำไมอ่ะ
กูรู้คนต้องห้ามเดียวก่อนเว้ย แบบมันก้อนจริงๆ แล้วแม่งมีแค่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก้อนหกก้อนบนจานจริงๆมึง
ไม่แต่เราไปกันเก้าคนไง
เออก็คนละก้อนไง
คนละก้อนหาอะไรมันเหลือสามคนไม่ได้กินไง
แล้วแม่งก็ไม่พอด้วยเออ
ก็สามคนไม่ได้กินไงพอกูจะสั่งก็บอกไม่ให้สั่ง
แล้วปรากฏว่า ปรากฏว่าเมนูเนี้ย ตอนมาตอนในรูปที่เขาถ่ายให้เห็นมันอยู่เหมือนใหญ่มากเว้ย ปรากฏว่า ไอ้ที่เขาเห็นที่เราเห็นในรูปอะแม่งก็คือถ่ายใกล้เว้ย
มึงจัดมาแบบภาพเพื่อการแสดงอ่ะแบบเอ้ยเพื่อเพื่อการโฆษณา
เออ แต่พอของจริงมาคือจานมันเล็กอะทุกคนจานมันประมาณเนี้ยจานมันแค่เนี้ยห้าร้อยห้าสิบบาทปูก้อน ได้กินก้อนหนึ่งไหมหรอ
ไม่ได้กิน
แต่กูก็ไม่ได้กินปูดองอะไรที่ของมึงเลยนะ ที่มึงสั่งมานั่นน่ะ จานนั้นก็เท่าไหร่แล้ว
อ่ะทำไมมึงไม่กินอ่ะ
กูกินของดองเหรอ ตัดแม่งคะแนนตัดเพิ่ม
อะไรมึงแดกยากเองอ่ะเห็นป่ะนู่นก็ไม่กินนี่ก็ไม่กินนู่นก็แดกก็จะตายเห็นป่ะไม่เหลืออะไรให้กินแล้วเนี่ย
อืมทุกคน เดี๋ยวก่อน หมูมันเด
ไม่ได้หิวใช่ป่ะ
หิว
แล้วให้กูห้าคะแนน
คือเห็นทะเลาะกันเสียงทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะก็ทะเลาะกันบ่อยอ่ะ
ตลอด
อืมตลอดมีเรื่องมาขัดแย้งกันตลอดเวลา
ตลอดเวลา
แต่ด้วยความที่แบบ เราไม่มีทางเลือกอะ
ไม่ไม่มึงไม่มีคนคบแล้ว
แหมมาแบบแดนทอยกับโบโบกี้ไลออนไม่มีทางเลือก
มึงไม่มีคนคบแล้วหลุดจากกูไปคือไม่เหลือใครแล้วเก๋
ไม่ความจริงก็คือเหมือนแบบคือทะเลาะกันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ สุดท้ายแม่งก็ต้องคุยกันอยู่ดี
ก็แง่นี่ก็เหลือกูคนเดียวไง
มันก็มีเออ คือแบบคือด้วยความที่เราแบบมาอยู่วงการเดียวกันด้วยเราเป็นเราเป็นเซลล์เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
อืม ก็จะแบบปรึกษานู่นนั่นนี่คุยกันเรื่องการตลาดอะไรเงี้ยเออเป็น
เป็นเป็น top sales ด้วย
top sales
เอาเอา นะประโยคนี้ต้องมา
เออ ก็จะแบบเออคอยคุยคอยปรึกษานู่นนั่นนี่กันอะไรเงี้ย นอกเหนือจากไอ้เรื่องอัปเดตชีวิต ด่าคนนู้นด่าคนนี้อะไรเงี้ย
อืม ไม่เคย
หรอ
อืมมึงจะด่าใครอ่ะ
หรอไอ้นี่มาขอคำปรึกษานี่คือไม่ด่าเขาเลยเนาะ
อืม
อืม
ถามเฉยๆถามเฉย
ทุกคนสะกดคำว่าตอแหลง่ายมาก
เอาแปะบนหน้าผากมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะให้ช่างกล้องตัดต่อ
กูด่ามึงค่ะไอ้โหลอืมอืมก็อิ่มอ่ะ
เออกินไม่หมดอะให้เยอะมากเลยอ่ะ
ไม่หมดเลยเยอะอ่ะ
กินแต่ปลาได้ป่ะ
กินแต่กินแต่หมูอ่ะ
ปลาสดมากเลยอะอร่อย
พี่เบลกินอะไรบ้างคะอ่าโอเค ทุกคน เราก็มาขอสรุปคะแนนกันนะ ซึ่งคะแนนเต็มเครื่องดื่มสิบคะแนน
อ่า
อาหารสิบคะแนน
สิบคะแนนฉัน
เอา <laughs> เอาของเดียก่อน
ให้คะแนน
เอาของเดียก่อน
แกก่อน
อ่ะ เครื่องดื่ม
ชาเขียวที่สั่งมาให้
อืม
เอาไปสองคะแนนแล้วก็อาหารที่สั่งมาให้
อร่อยนะ
เอาไปสี่คะแนน
<laughs> รวมกันเต็มยี่สิบเป็น
หกคะแน นจ้า เลิกคบกัน อี พี นี้เนี่ยแหละ ไม่ถึงครึ่งเลย จริง
เราพลาดเองทุกคน เออแต่ที่นางสั่งมาให้เราโอเคเลยนะ
ใช่
คือเรากินได้แล้วเราแบบ เอ้ย เราโอเค เราชอบอ่ะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มจะเป็นชาเขียวเหมือนกันเว้ย
เออ อันนี้สั่งเหมือนกันเลยอะ
เออ
แต่มันดีจริงแนะนำเลยอะถ้ามาที่นี่ต้องสั่งนะ
เราให้ เราให้นาเออเราให้นาห้าเลยเว้ย แล้วก็ข้าวคือโอเคเลยนะ
อืม
ก็อยากกินหมู คือส่วนตัวไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยกินอาหารทะเลมากเท่าไหร่
กินยากไง
แล้วก็ไม่กินของดอง ไม่กินของ
อืม อย่าแดกเลย
เป็นซาซิมิอะไรพวกนี้ เออ เราไม่กินไง
เห็นป่ะ สั่งนี่มึงคือยากมากนะ
เออ
แต่ละเมนูอะ
เออ ก็คือเราก็ให้ห้าเหมือนกันเว้ย
เป็น
เป็น
สิบคะแนน
สิบเต็มสิบคะแนนเต็มยี่สิบเว้ย
มันต้องอย่างนี้
อืม ก็
ผู้ชนะ
ขอมอบดอกไม้ให้
มงต้องลงแล้วล่ะ
เพื่อนรัก
ดอกไม้สำหรับผู้ชนะ เอ้
เฮ้ย เก่งมากคือรู้ใจรู้ใจ
ยมีตบมือด้วย
ถือว่ารู้ใจมากอืม
เห็นป่ะเรา
ก็เดี๋ยว
ไม่ใช่แค่คบอย่างเดียว เรารู้ใจนางด้ว่ย
ใช คือจริงๆจริงๆอ่ะคำว่าเพื่อนอ่ะ มัน มันมีอะไรมากกว่าแบบอาหารมากกว่าเครื่องดื่มนะทุกคน
มันก็วัดกันตรงนี้แหละ
คือ มันก็วัดกันได้แต่มันก็ไม่ได้วัดกันทางชีวิตเว้ยเอาจริงเปล่าที่ผ่านมาเราผ่านชีวิตกันมาเท่าไหร่แล้วกว่าจะแบบมาได้ขนาดนี้มาอยู่ด้วยกันได้ขนาดนี้ยี่สิบปีนะ
อ๋อ
ไม่น้อยนะเว้ย
ก็ตั้งแต่มัธยมอ่ะ
เออ
มหนึ่งอ่ะ
ส่วน อี พี ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาทยอยเล่าชีวประวัติ
ชีวประวัติเลยเหรอ
ชีวประวัติไหมวะ ของแต่ละช่วงชีวิตของแต่ละคน
เออ เออ
ว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างเว้ยทุกคน ซึ่งแบบแม่งกว่าจะมาแบบ คือนั่งตรงนี้มาแบบใช้ชีวิตชิลๆได้ขนาดนี้แบบแม่งเหนื่อยมาก
มาแบบชิลอ่าใช่ปะ
เออ
อืม
ก็ยังไงเดี๋ยวอย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยในช่องเพื่อนซี
เพื่อนซียี่สิบปี
ยี่สิบปี ไปนะ
บาย